พระคาถามหาจินดามณีมนต์ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ สิทธิวิชามหามันตัง จินตามณีทิวาการัง ภูมิยาโจรปาตัสสมัง ทิพจักขุง ฐาวทิสเร จันทาเทวี อะสมุขี ทุติยา ปะทะลักขณา มณีจินตา ปัญจ ทานังยะสังทาสี ทาสัง มาตาปุตตัง วโรอสัง จินตามณี สหัสโกติ เทวานัง มนุสภาวัง สมณจิตตัง ปุริสจิตตัง อคัจฉาหิ ปริเทวันติ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา มหามณีจินตา เอหิพุทธัง ปิโยเทวามนุสสานัง มหามณีจินตา เอหิธัมมัง ปิโยพรหมานะมุตตโม มหามณีจินตา เอหิสังฆัง ปิโยนาคสุปันนานัง ปินินทริยัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสเนหา พรหมสเนหา อิสระสเนหา อิทธิสเนหา ราชาเทวี มนตีรักขัง จิตตังมรณังจิตตังมะมะ พระคาถามหาลาภ สวดสามจบ นะมามีมามหาลาภาอิติพุทธสะสุวรรณังวาระชตังวามณีวาธนังวาพีชังวาอัฏฐังวาปัฏฐังวาเอหิเอหิอคัจเชยะอิติมีมานะมามิหัง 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 พระคาถาเจริญทรัพย์ สวดสามจบ นิจจังการังปิยังโหติเทวตาปินิปัตเตยังมหาเตชังพะเลเนเนเตเชชยตุชยมังคลัง นิจจังกาลังปิยังโหติเทวตาปินิปัตเตยังมหาเตชังพะเลเนเนเตเชชยตุชยมังคลัง นิจจังกาลังปิยังโหติเทวตาปินิปัตเตยังมหาเตชังพะเลเนเนเตเชชยตุชยมังคลัง พระคาถา พระปัจเจกพุทธเจ้า สวดเจ็ดจบ พุทธมะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสมานีมามะพุทธสะสวาโหม พุทธมะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสมานีมามะพุทธสะสวาโหม พุทธมะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสมานีมามะพุทธสะสวาโหม พุทธมะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสมานีมามะพุทธสะสวาโหม พุทธมะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสมานีมามะพุทธสะสวาโหม พุทธมะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสมานีมามะพุทธสะสวาโหม พุทธมะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสมานีมามะพุทธสะสวาโหม